เพราะผมเบื่อแล้ว ตรงนี้ที่เดียวครับ ไม่ได้ขี่ไปไหนเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะจะมีคนมากินเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ไหม
โอ้โห
แล้วเป็นยังไงทีนี้ผลตอบรับดีขนาดนี้คิดถึงโรงงานไหม
โอ้ไม่เอาแล้วรู้งี้มาตั้งนานก็ดีแล้ว
นั่นไง
จะรู้ว่าผมอยู่หรือไม่อยู่ต้องโทรมาถามก่อนได้ครับที่เบอร์
อ่าใช่ครับ
ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง แปด สอง สอง ครับ
อือน่ากินมากไป นี่ไม่ได้กินอีกแล้ว ไม่ได้กินเหรอครับ <laughs> ว่ามันอร่อยอ่ะปะอยากเบิ้ลนะ แต่หมดแล้วลูกค้าเข้าตลอด <laughs> นั่นเดินกลับแล้วนนนนเดินกลับแล้วนนนนไม่ได้กินนะครับหมดสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่หมดแล้วนะครับอยากเบิ้ลอ่ะแต่หมดแล้วอ่ะ เนาะ ไปครับ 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 มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้กิน มาอีกแล้วไม่ได้กินครับ มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ไปครับ
ของเขาดีจริง
สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านบึงนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างบิ๊กซีเลย ข้างบิ๊กซีข้างบิ๊กซีสาขาบ้านบึงครับผมจะพาทุกคนมารู้จักก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอีกร้านหนึ่งนะครับเนี่ยป้ายด้านหลังผมเนี่ยเป็นป๊อกๆเพิ่งเปิดใหม่ผมเพิ่งมาเจอนะครับในตอตอแล้วน้องเขาบอกว่าเขาเปิดอยู่ตรงนี้ผมก็เลยติดตามมาครับนี่ ร้านอยู่ตรงนี้เลย เป็นบะหมี่ป๊อกๆหมูแดง หมูแดงของใครเอ่ยหมูแดงของลุงวัดนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ลุงวัดหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้ ลุงวัดไม่ใช่อย่างนี้นะครับเนี่ยจำกันได้ไหมพี่ต้อยหมวกแดง
ครับ
แม่มอนี่เอาเอาสักเพลงนะต้อยหมวกแดงเพลงต้อยหมวกแดง
สาวชัยภูมิเหรอ
เออ บอกว่าอย่าขอหมอลำ
โอ้
ลุงวัดคนนี้ครับที่ป้อยหมวกแดงที่ผมเคยลงคลิปมา และนี่นะครับรถยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ รถยังใหม่ๆอยู่เลยขายอยู่ข้างซอยตรงนี้เลย แล้วก็ยังมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับด้านข้างนี่เนี่ยเป็นแบบมินิอย่างเงี้ยนี่เป็นแบบมินิอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเขาดูดีกว่าว่าน้องเขาเป็นมายังไงทำไมได้มาขายอยู่ตรงนี้และเขาเป็นใครทำไมแอบอ้างชื่อลุงวัดได้ นะครับเดี๋ยวมาติดตามดูครับผม สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับผม ผม
ชื่ออะไรเอ่ย
กิติพลสุวรรณกุลครับ ชื่อเล่นชื่อติ้งครับผม
โอ้บอกชื่อจริงเลย
ชื่อจริงเลยครับ
ติ้งติ้ง
ครับผม
ติ้งเป็นอะไรกับลุงวัด
เป็นลูกชายครับผม
ลูกชาย
ครับลูกชายแท้ๆเลยครับ
ลูกชายแท้ๆเลย
ครับผม
หูแก้วหูแหวนนะ
<laughs>
ที่แกเล่าไปตั้งแต่แกไปทำอะไรกับลูกชายนะ
ใช่ครับ
รถติดอะไรเอ
ใช่รถรถรถเกิดอุบัติเหตุครับผม
อ รถประสบประสบอุบัติเหตุ
ลง ใช่ครับ แล้วก็
แล้วหาเงินไม่ได้ก่อนที่ลุงวัดจะมาขายก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ครับ ก็ลำบากลำบาก
ก็คือก็คือน้องนี่เองใช่ไหม
ผมเองครับ <laughs>
เออ <laughs> แล้วทำอะไรมาก่อนเมื่อกี้
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานโรงงานครับผม งานโรงงาน
ทำงานโรงงาน
ครับ ตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดอยู่โรงงานมา จนตอนนี้สามสิบแล้วครับ
ทีนี้ทำไมคิดอย่างไงถึงอยากมาขายก๋วยเตี๋ยวแทนพ่อทีเนี้ย
อืมเพราะผมเบื่อแล้ว เบื่อโรงงานแล้ว อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้าง
อยากจะลองดูมั่ง
อ่า อยากจะลองดูสักตั้ง
เออ
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
ก็เลยมาลองทำได้ เดือนนี้จะเข้า เข้าเดือนที่สองครับ ขาย
เข้าเดือนที่สอง
ครับ ปรากฏ
ใหม่ๆสดๆเลย
ครับ
อันนี้เราต่อเองพ่วงเองหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
เออแล้วมาทำกับแฟนสองคน
ใช่ครับ
เออแล้วเราขายเหมือนพ่อทุกอย่างเลยไหม
เหมือนทุกอย่างครับผม
สูตรน้ำซุปได้มาฟรี
เหมือนกันหมด สูตรฟรีครับ
แล้วพ่อวิ่งโซนเดิม
เพราะมีโซนเดิมผมมาโซนนี้ครับผม
แต่ติ้งนี่คือขายอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ตรงนี้ที่เดียวครับ ไม่ได้ขี่ไปไหนเลย
ไม่ขยับไปไหนเลย
ไม่ขยับเลยครับ
โอ้นี่ครับนี่นี่นี่แล้วสองเดือนที่ผ่านมาเป็นไง
ผลตอบรับดีเกินคาดโอ้โห
ถล่มทลายเลย
ถล่มทลาย
ลงโซเชียลคือ
ไม่น่าเชื่อว่าจะ จะมีคนมากินเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ไหม
โอ้โห
แล้วเป็นยังไงทีนี้ผลตอบรับดีขนาดนี้คิดถึงโรงงานไหม
โอ้ ไม่เอาแล้ว รู้งี้มาตั้งนานก็ดีแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงครับนี่นั่นไงวัยรุ่นติ้งอายุเท่าไหร่นะ
ครับ อ่า สามสิบเอ็ดครับ
โอ้สามสิบเอ็ดวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับเนี่ยของแท้ของแท้เลยโอ้ยติ้งถ้างั้นเนี่ยพี่ขอลองเลย
ครับ ได้เลยครับ
เอาบะหมี่น้ำนะ
บะหมี่น้ำ
พี่เอาบะหมี่น้ำเน้นเฉพาะกวางตุ้ง
ครับผม ได้ครับเดี๋ยว
ผมจะไม่สัมภาษณ์น้องเยอะนะครับเพราะว่าน้องเขารีบไปวันนี้มีไปไหนนะ
<laughs> มี เอ่อ มีโรงงานครับ เขาเหมารถผมไป
เขาเหมาทั้งรถเลย
ใช่ครับ
เขาเหมาเป็นราคาเหมาหรือยังไง
อ่า เป็นราคาอีกราคาหนึ่ง อีกราคา ราคาชามนี่แหละครับ แต่ว่าเขาให้มาห้าสิบชาม เจ็ดสิบชามก็
เราก็จะไป
พอดี ไปครับ
ดูจำนวนของเราก็น่าจะพอดี
พอดีครับ เรามาขายตรงนี้ก่อน
อ๋อ
เจ็ดโมงถึงสิบโมงอยู่ตรงนี้ จากสิบโมงก็ไปที่โรงงานอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าปกติเราปักหลักที่นี่อย่างเดียว
ตอนหลักที่นี่อย่างเดียวเลย
เอาติ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้คนโทรมาหน่อยว่าติ้งอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่อ่ะ
อ่า ถ้าอยากจะรู้ผมอยู่หรือไม่อยู่ต้องโทรมาถามก่อนได้ครับที่เบอร์
อ่าใช่ครับ
ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง แปด สอง สอง ครับ
เออฮะโทรว่า
แล้วก็ถ้าอยากจะมาแวะชิมนะครับ ก็อยากจะให้โทรมาก่อน บางทีของหมดเร็วครับ
เออของหมดเร็ว
สิบโมงสิบเอ็ดโมงผมกลับแล้ว
กี่โมงนะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
โอ้โหโคตรโคตรฮอตเลย
จริงครับ
โคตรฮอตเลยของแท้เลยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมง
บางคนมาไม่ได้กิน ครับ
พูดง่ายๆสามชั่วโมงหมดแล้วตอนนี้เออของเขาฮอต
ใช่ครับ เพิ่มของมาแล้วก็หมดเหมือนเดิม
เออนี่นี่
อ่าลอง <laughs> เดี๋ยว
นี่นี่นี่โอเคติ้งนะงั้นนะพี่ไม่ไม่ทำให้น้องเสียเวลาพี่ขอชิมหน่อยแล้วกัน
ได้เลยครับ
โอเคครับเส้นบะหมี่
มีน้ำนะครับ
ครับบะหมี่น้ำ
ครับ
โอเค โอ้นี่น้องเขาขยันนะครับ น้ำซุปนี่สีน้ำซุปทุกอย่างเนี่ยใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย <laughs>
เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนนะครับอาชีพแต่ละอาชีพบางทีก็ไม่ใช่เหมาะสมกับเราเสมอไปอย่างน้องติ้งเนี่ยครับได้ลาออกจากโรงงานมามาสร้างอาชีพใหม่ซึ่งเป็นอาชีพที่ปลูกฝังมาตั้งแต่พ่อนะครับผมเชื่อได้เลยว่าแรกๆก็อาจจะไม่ชอบแต่พออยู่ๆไปสักพักหนึ่งทำไปสักพักหนึ่งก็จะหลงไหลกับอาชีพนี้เพราะอาชีพนี้ทำให้เราจับต้องเงินทุกวันยิ่งได้นับเงินเมื่อตอนหลังเลิกขายแล้วนั้นยิ่งจะทำให้เราดีใจและภูมิใจในอาชีพของเราอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่สุจริตยิ่งเราขายไปนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างน้องติ้งวันนี้โดนเหมาไปเลยครับน้องขายมาเพิ่งสองเดือนเองนะแต่น้องมีลูกค้ามีคนมารุมรอซื้อมีลูกค้าประจำวนเวียนอยู่ไม่ขาดสาย ว้าวโอเค
สรุปนะเล็กแห้งสอง แล้วก็บะหมี่ สาม
ทุกคนครับเรามาแบบเร่งรีบนะ นี่ใครบางคนมาก็ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินใช่ไหมพี่แล้วก็จะไปแล้วดูดู พี่เขาไม่ได้กินเลยนี่ เพราะว่าน้องเขาโดนเหมาครับทุกคน เนี่ยเนี่ยน้องน้องเขาเปิดเพิ่งเปิดสองเดือนอะโดนเหมาไปแล้วอะ เหมางานละเนี่ยสี่สิบห้าสิบถ้วยวันนี้ต้องรีบไป มาชิมครับน้ำซุปนี่ สีแดงๆข้นๆเลย ทุกคน ดูนะน้ำซุปเนี่ยโหใช่เลยนะ ผมใช้คำว่าใช่แบบใช่ใช่มากๆเลย สูตรของลุงวัดอะน้ำซุปอร่อยแล้วมาชิมของลูกชายดู อืม ตาย มันใช่ยิ่งกว่าใช่อ่ะ เนี่ยครับบะหมี่ป๊อกๆหมูแดงมันต้องอย่างนี้ อืม อร่อย นี่ราคาชามละสี่สิบบาทนะครับได้เยอะนะ น้องเขาทำงานโรงงานมาก่อนอ่ะ แล้วลาออกเลยลาออกจากโรงงานเลย ทำงานโรงงานมาเป็นสิบกว่าปีอ่ะลาออกมาเจอตัวเนี้ยบอกว่าน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว <laughs> คิดดูเถอะ นี่เส้นบะหมี่ที่เราสั่งมา โอ้ ได้กลิ่นแค่บะหมี่นี่ก็แบบหอมมากๆแล้วอ่ะ มาครับเดี๋ยวเรามาปรุงก่อนเลยดีกว่า นี่เราขาดไม่ได้เลยก็นี่ นี่นะ ถั่วป่น ผมนี่จะขาดไม่ได้เลย น้ำซุปนี่เป็นแบบรสชาติพอดีเลยนะครับบางคนไม่ต้องปรุงเลยล่ะ เบสน้ำซุปนี่มาอย่างดีเลย พริกป่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้พริกผัดอยู่ข้างรถนะครับมีพริกผัดก็คือเป็นอยู่ข้างรถ น้องเขาจะมีเก้าอี้เล็กๆมินิอยู่ตรงนี้ข้างๆนี้ อุ้ย หิวอ่ะ เห็นแล้วหิวเลยอ่ะป๊อกๆเป็นอะไรที่โปรดปรานสำหรับเราอยู่แล้ว น้ำตาลนิดเดียวพอ อืม นะ วันนี้ตากล้องกินไหม
ไม่
ไม่ <laughs> ตากล้องไม่กินนะครับ คลุกคลุกคนๆนิดๆนะครับ น้องก็จะใส่มาก็จะมีหมูแดงนะครับมีหมูแดงแล้วก็กากหมู กากเจียวอ่ะ กากเจียวกระเทียมเจียวอ่ะ อู้หอม ผักก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับผักก็จะมีผักกวางตุ้งแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอก เนี่ย สูตรป๊อกๆเลยข้างทางวันนี้พลาดเลยไม่ได้กินหลายคนเลย อือหือ มันได้แล้วครับทุกคน มันได้แล้วมา ชิมบะหมี่ก่อนเลย บะหมี่สองสอง บะหมี่สองสองของลุงนี่ เอ้ยของลุงของน้อง <laughs> ไปเรียกน้องเป็นลุงมาซะละ ไปครับ เป็นไง เส้นยืดๆนะ ดูว่าทุกคนโอ้โหหน้าตาน่ากินมากไป อืม บะหมี่ไข่อย่างดี อืม ซดน้ำตาม อืม โหอร่อย อร่อยเลย นี่ไม่ได้กินอีกแล้ว ไม่ได้กินเหรอครับ <laughs> หมดนะครับหมดนะครับของก็ดีจริงๆงานเขาต้องโดนเหมาไงพลาดไปหลายคนแล้วไปครับ อืม บะหมี่ป๊อกๆเนี่ยเป็นอะไรที่เราโปรดปรานอยู่แล้วครับ เนี่ย น้องเขาจะมีหมูแดงแล้วก็ปลาเส้นเนาะ เนี่ยน้องเขาจะมีหมูแดงอย่างนี้นะครับไปชิม อืมสูตร original มาจากลุงวัดเนี่ยมันเด็ดนะ แล้วลุงวัดเนี่ยเคยขายแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ขายแฟรนไชส์นะ ปลาลูกชิ้น อร่อยครับอร่อย อืม เฮ้ย ลูกชิ้นอร่อยอ่ะ ออกหวานๆอ่ะ อืม เนี่ยปลาปลาเส้น ปลา อืม ลงมาอีกแล้ว
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินอีกแน่นอนเลย
<laughs>
<laughs> ลูกค้าไม่ได้กินแน่นอนเลย อู้สี่สิบบาทก็เยอะแล้วนะครับทุกคน ไม่ต้องไปถึงห้าสิบบาทก็ได้ เนี่ย ไป บะหมี่ครับ ว่ามันอร่อยอ่ะไป <coughs> <coughs> สูตรปุ๊กสำหรับตัก จริงๆก็มีโต๊ะให้วางนะครับเนี่ยแต่เราอยากจับยกซดให้ดูเฉยๆ <laughs> ไปครับเส้นบะหมี่เหลือง อืม ดีดตาเลย เนี่ย ไม่มีแว่นเข้าตาเลยครับเนี่ย ดูเส้นทีอ่ะ อือหือ ไปครับ อือหือ มันอร่อยอ่ะ อยากเบิ้ลนะ แต่หมดแล้วโน่นข้ามฝั่งมาอีกแล้ว
หมดแล้วไม่ได้แล้ว
จะได้กินไหมนะ <laughs> ลูกค้าเขาตลอดอ่ะ
ลูกค้าเข้าตลอดเลย
เอาจ่ายเบนกล้องไปก่อนสิ เบนกล้องไปดูก่อน นะ ลูกค้าเข้าตลอด <laughs> นั่นเดินกลับแล้วนนนนเดินกลับแล้วนนนนไม่ได้กินนะครับหมด ไม่ได้กินทั้งหมด <laughs> อดเลยอ่ะแต่ละคนน่ะ
นี่เพิ่งกี่โมงเอง
มา เออสิบโมงจริงๆน้องขายสิบโมงก็หมด สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่หมดแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็คือน้องเขาโดนเหมาอ่ะอย่างที่บอกอ่ะไป โอ้นี่ ไปครับ เบสน้ำซุปมาดีอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะ ถ้าเบสน้ำซุปมาดีเมื่อไหร่ปรุงนิดเดียวก็อร่อยอ่ะ ไปครับ อืมไปครับหมูแดง เยอะๆเลยล้นช้อนเลย อยากเบิ้ลอ่ะแต่หมดแล้วอ่ะ เนาะ ไปครับ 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 มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้กิน มาอีกแล้วไม่ได้กินครับ มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ไปครับ
ของเขาดีจริง
ไปครับ ลูกชิ้นเก็บไว้ตอนท้าย อย่างนี้เลย
เป็นลูกเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆอ่ะ อืม เกลี้ยง ใช้คำว่าเกลี้ยง
แซะ
อร่อยมาก มาเจอกับน้องได้นะครับที่ข้างบิ๊กซี เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นมาให้อีกรอบนึงน้องเขาบอกไว้แล้ว ตอนนี้ปลดป้ายไปแล้ว มีคนเหมาหมดเรียบร้อยครับ เนี่ยขายดี น้องก็จะมีเก้าอี้เล็กให้นั่งด้วยนะครับสามสี่เก้าอี้อย่างนี้เลยเจอกัน อี พี หน้านะครับผมจะพาไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวที่ไหนจะพาไปลงสตรีทฟู้ดที่ไหนเจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้นะครับไปก่อน น้องก็ขายดีมากนี่แหละครับอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับใครที่มองหาอาชีพอยู่ ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกเด็ดมากอร่อย เด็ดครับ ไป
เขาเหมา จริงเหรอ ใช่เขาเหมาหมด
อดเลย เดี๋ยววันหลังนะครับ
ใช่
เดี๋ยววันหลัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นะครับ ลูกค้ามาไม่ได้กินเลย
นะคะจ้า
โดนเขาเหมาไปแล้ว
ลูกค้าประจำ
เรียบร้อย เก็บร้านเรียบร้อย ลูกค้าไม่ได้มากินตั้งหลายคนนะครับเนี่ย ดูเถอะ ของก็ดีจริงๆ เก็บตรงเก็บโต๊ะละ ไปละ โน่น นี่ครับ ดูโฉมหน้ามหาเศรษฐีคนต่อไปนะครับ ของประเทศไทย